พี่ติ่งคุณชนภัทรนาคสัว
อืม
ที่โดนปปงยึดทรัพย์ไปอ่ะ
อืม
แล้วก็มีคดีอยู่ที่หาดใหญ่อ่ะโอ้โหเขาพูดจาแบบคำใหญ่คำโตมากนะเขาบอกเดี๋ยวเขาเร่งเคลียร์คดีแล้วเขาจะกลับมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ อืม เลือกตั้งสมัยหน้าเขาก็บอกกับชาวบ้านนะฮะว่าเขาเนี่ยเริ่มชอบแล้วนะฮะในการเป็นสสเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเร่งเคลียร์คดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะมาเป็นรัฐมนตรีนะครับก็ได้เป็นรัฐมนตรีแน่นอนคนก็เลยถามไปที่พรรคกล้าธรรมต้นสังกัดว่าโอ้โหนี่นะคดีนะยังพัวพันอยู่กับพนันออนไลน์เนี่ยนะน้าจะกล้าตั้งคนแบบนี้เป็นรัฐมนตรีจริงหรือ
อืม อ่า
คนก็ไปถามก็ไปดูนู่นนะฮะดูตัวใหญ่ของพรรคก่อนนะครับเขายังเป็นรัฐมนตรีกันได้เลยนะแต่พรรคกล้าธรรมเขาก็บอกแล้วนะฮะว่าเขาไม่เคยให้คำสัญญาอะไรนะฮะต้องไปพิสูจน์อะไรต่ออะไรก่อนนะฮะถึงจะมาพูดอะไรอย่างนี้ได้นะฮะมันก็เลยเกิดการสงสัยว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันก็เป็นง่ายเหมือนกันนะมีคดีค้างมีคดีคาอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะถ้าตัวเลขสสมันได้
ค่ะ
ถ้าสามารถพาสสมาได้เยอะเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นรัฐมนตรีง่ายกันอย่างนี้แหละครับ